อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ นี่คือไม้ที่จะอยู่ใน อี พี นี้นะครับ อี พี นี้ก็เป็นของเดือนสิงหาคมนะครับจัดโปรให้ นะครับจัดโปรแถมปุ๋ยนะครับสามกระถางแถมหนึ่งถุง เจ็ดกระถางแถมสองถุงนะครับทุกๆสี่กระถางที่เพิ่มขึ้นไปจะแถมเพิ่มอีกหนึ่งถุงนะครับ เป็นปุ๋ยเพิ่มสี สำหรับปุ๋ยที่แถมให้ไปนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเห็นได้เยอะ แล้วใส่เยอะมีจะมีผลกับบอนสีนะครับถ้าใส่เยอะๆบอนสีจะ อวบและก็ เจริญเติบโตเร็วกว่าปกติอาจจะทำให้เขาน็อกได้นะครับก็ใส่ในปริมาณที่ปกตินะครับ กระถางห้านิ้วใส่สักสิบเม็ดนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วใส่สิบเม็ดถ้าแปดนิ้วก็ใส่สักสิบห้าเม็ด ใส่แบ่งใส่สามมุมนะครับ แล้วก็สิบนิ้วก็ใส่สักประมาณสัก ยี่สิบเม็ดนะครับใส่เดือนหนึ่งก็ประมาณสองครั้งนะครับใส่ บริเวณด้านมุมเจาะหลุมแล้วเจาะเป็นหลุมเล็กๆแล้วก็ ใส่ปุ๋ยลงไปปิด ดินปิดหน้าไว้สักนิดนึงนะครับ อย่างน้อยเวลาที่เรารดน้ำเขาก็จะค่อยๆซึมออกด้านข้างนะครับ กระจาย ธาตุอาหารไปบริเวณด้านข้างดีกว่าที่เราใส่ด้านบนนะครับพอเรารดน้ำปุ๊บน้ำก็จะรีบซึมลงหายไปในดิน อย่างน้อยถ้าเราใส่ไว้ในดินนะครับเวลาที่โดนน้ำนะครับน้ำก็จะได้ไม่ไม่ล้างลงไป เร็วเกินไปนะครับ หรือถ้าลูกค้าจะไปซื้อมาใส่เองนะครับแนะนำเป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหกก็ได้ครับสูตรเสมอนะครับ อย่าไปซื้อปุ๋ยยูเรียมาใส่นะครับ สี่ สิบหก ศูนย์ ศูนย์เป็นปุ๋ยยูเรียปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยเร่ง เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะครับเป็นปุ๋ยปลูกผักนะครับเป็นปลูกผักกินใบนะครับ ใบเขาจะสวยแล้วก็แข็งแรงแต่ว่า มาใช้กับบอนสีนะครับบอนสีก็จะเขียวไม่มี สีสันสวยงามแล้วก็ไม่ด่างไม่ป้ายอัญญาบอนสีลงคลิปตอนเย็นนะครับสี่โมง สี่สิบห้าหรือห้าสิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับทุกๆวัน อัญญาบอนสีส่งแบบแพ็คทั้งกระถางส่งกับไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งนะครับห้าสิบบาทเหมาเหมาจะรับกี่กระถางก็ได้ห้าสิบบาทพ่อค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับสามารถให้พ่อค้าเก็บเงินปลายทางสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ เจ้าหญิงความสองต้นในกระถางเจ้าหญิงกระถางที่หนึ่งความสองต้นในกระถางเจ้าหญิงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเจ้าหญิงความสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเจ้าหญิงกระถางที่หนึ่ง เจ้าหญิงกระถางที่สองความสองต้นในกระถางเจ้าหญิงกระถางที่สองความสองต้นในกระถาง เจ้าหญิงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเจ้าหญิงกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับความสองต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งความสองต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งความสองต้นในกระถาง กัดสีสวยๆธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับความสองต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับธิดาสวรรค์กระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง สอนรักฟอร์มสองต้นในกระถาง สอนรักฟอร์มสองต้นในกระถางสอนรักกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสอนรักฟอร์มสองต้นในกระถางสอนรักกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เศรษฐีเงินล้าน ฟอร์มสองต้นเศรษฐีเงินล้านฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีเงินล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเศรษฐีเงินล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เศรษฐีเงินล้านกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีเงินล้านกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เศรษฐีเงินล้านกระถางนี้ป้ายน้อยให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเศรษฐีเงินล้านป้ายน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หกหลงขาวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางหกหลงขาวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง หกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหกหลงขาวฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหกหลงขาวฟอร์มสองต้น ในกระถางกระถางที่หนึ่ง หกหลงขาวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางหกหลงขาวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับหกหลงขาวกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์รามาสูรฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์รามาสูรฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆยักษ์รามาสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับยักษ์รามาสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีสวยๆยักษ์รามาสูรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์รามาสูรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์รามาสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับยักษ์รามาสูรกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรนินจินดาฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรนินจินดาฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรนินจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับเพชรนินเพชรนินจินดาฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรนินจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เรียกทรัพย์แผงแผงใบไทยฟอร์มสองต้นในกระถางเรียกทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางเรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ราหูอมจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางราหูอมจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางราหูอมจันทร์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หยกกำมะหยี่ฟอร์มสองต้นในกระถางหยกกำมะหยี่ฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีกำมะหยี่สวยๆกระดูกสีดำเข้มๆหยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับหยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เท้ารำไพฟอร์มสองต้นในกระถางเท้ารำไพฟอร์มสองต้นในกระถาง เท้ารำไพกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเท้ารำไพฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ป้ายสวยๆป้ายทุกใบเท้ารำไพฟอร์มสองต้นในกระถาง ทรัพย์เศรษฐีฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีฟอร์มสองต้นในกระถาง กับหน่อเล็กๆด้านล่างหนึ่งหน่อทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์ม สองต้นในกระถางบันดาลทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับบันดาลทรัพย์กระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางบันดาลทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับบันดาลทรัพย์กระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ พรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางพรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับพรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พรเจ้าสัวกระถางที่สองเปิดด่างสวยๆพรเจ้าสัวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง พรเจ้าสัวกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพรเจ้าสัวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพรเจ้าสัวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง นางมัดซีกระถางที่ นางมัดซีฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนางมัดซีฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกัดสีสวยๆกระดูกชัดๆนางมัดซีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับนางมัดซีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง เหลืองกัญจนาฟอร์มสองต้นในกระถาง เหลืองกัญจนาฟอร์มสองต้นในกระถางเหลืองกัญจนากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเหลืองกัญจนาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเหลืองกัญจนา คุ้งวิมานฟอร์มสองต้นในกระถางคุ้งวิมานฟอร์มสองต้นในกระถาง คุ้งวิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับคุ้งวิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรมณฑลฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรมณฑลฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก เพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเพชรมณฑลฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ สุดปรารถนาฟอร์มสองต้นในกระถางสุดปรารถนาฟอร์มสองต้นในกระถาง สุดปรารถนากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสุดปรารถนาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสุดปรารถนากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางสุดปรารถนากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางออกโทนเขียว สุดปรารถนาสุดปรารถนากระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับสุดปรารถนากระถางที่สองกระถางนี้ ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง วังพิกุลฟอร์มสองต้นในกระถาง วังพิกุลฟอร์มสองต้นในกระถางวังพิกุลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับวังพิกุลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางวังพิกุลฟอร์มโตโต องคุลิมานฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถางองคุลิมานฟอร์มกอฟอร์มสี่ต้นในกระถาง องคุลิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับองคุลิมานฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เกิดจันฟอร์มสองต้นในเกิดจันฟอร์มสามต้นในกระถาง เกิดจันฟอร์มสามต้นในกระถางเกิดจันฟอร์มโตกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเกิดจันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสามต้นในกระถาง จุฬาตีกุลกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง จุฬาตีกุลกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางจุฬาตีกุลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับจุฬาตีกุลกระถางที่หนึ่งสีชมพูสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ จุฬาตีกุลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีชมพูสวยๆจุฬาตีกุลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง จุฬาตีกุลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับจุฬาตีกุลกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง นพเก้าฟอร์มสองต้นในกระถางนพเก้าด่างเปิดด่างสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางนพเก้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนพเก้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เปิดด่างสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางเหนือดวงแผงเขียวฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางเหนือดวงแผงเขียวฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกับอีกหนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่าง เหนือดวงแผงเขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับเหนือดวงแผงเขียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ เหนือดวงกระถางที่หนึ่ง เหนือดวงกระถางที่สองฟอร์ม สองต้นในกระถาง เหนือดวงกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเหนือดวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับเหนือดวงกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับเหนือดวงฟอร์มสองต้นในกระถาง ดารานพรัตน์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางปลายสวยๆดารานพรัตน์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางปลายสวยๆ ดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับดารานพรัตน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางแม่ฟ้าหลวงกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงฟอร์มสองต้นในกระถางแม่ฟ้าหลวงฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ หนุมานสืบมะคาฟอร์มสองต้นในกระถางหนุมานสืบมะคาฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่าง หนุมานสืบมะคากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับหนุมานสืบมะคากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง เจ้าคุณกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเจ้าคุณกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางเจ้าคุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเจ้าคุณกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เจ้าคุณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อด้านล่าง หน่อเขาด่างสวยเจ้าคุณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อด้านล่างเจ้าคุณกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเจ้าคุณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเจ้าคุณกระถางที่สอง เทพดาราฟอร์มสองต้นในกระถางเทพดาราฟอร์มสองต้นในกระถาง ออกโทนเขียวเทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ เทพดารากระถางนี้ฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ พญาขอมดำฟอร์มสองต้นในกระถางพญาขอมดำฟอร์มสองต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับพญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับพญาขอมดำฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง พญาขอมดำกระถางที่สองฟอร์ม สองต้นในกระถางพญาขอมดำกระถางที่สองฟอร์มสองฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับพญาขอมดำกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สาลิกาลิ้นทองความสองต้นในกระถาง สาลิกาลิ้นทองความสองต้นในกระถาง สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับสาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ผมพิมานฟอร์มสองต้นในกระถางผมพิมานฟอร์มสองต้นในกระถาง ผมพิมานกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผมพิมานฟอร์มสองต้นในกระถาง สิริโชคฟอร์มสองต้นในกระถาง สิริโชคฟอร์มสองต้นในกระถางสิริโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสิริโชคฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หลวงพ่อภูฟอร์มสองต้นในกระถางหลวงพ่อภูฟอร์มสองต้นในกระถาง หลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับหลวงพ่อภูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง วาสุกรีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางวาสุกรีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง วาสุกรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับวาสุกรีฟอร์มสองต้นในกระถางวาสุกรีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ วาสุกรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางวาสุกรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง วาสุกรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับวาสุกรีกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับวาสุกรีกระถางที่สอง ตะเคียนทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางตะเคียนทองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ตะเคียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับตะเคียนทองกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ตะเคียนทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ตะเคียนทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ตะเคียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับตะเคียนทองกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับตะเคียนทองฟอร์มสองต้นในกระถาง มะเฉียวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางมะเฉียวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง มะเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับมะเฉียวกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง มะเฉียวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง มะเฉียวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางมะเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับมะเฉียวกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับมะเฉียวฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรเจ็ดสีฟอร์มหนึ่งต้นโตๆกับสองหน่อด้านล่างเพชรเจ็ดสีฟอร์มหนึ่งต้นโตๆกับหนึ่งหน่อด้านล่างเพชรเจ็ดสีป้ายน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับเพชรเจ็ดสีป้ายน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ ฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อด้านล่าง ม่านชมพูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางม่านชมพูกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับม่านชมพูกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ม่านชมพูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ม่านชมพูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางม่านชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ม่านชมพูกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เพชรพันล้านฟอร์มหนึ่งต้นกับสี่หน่อเพชรพันล้านฟอร์มหนึ่งต้นกับสี่หน่อเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับเพชรพันล้านกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับเพชรพันล้านฟอร์มต่อฟอร์มกอฟอร์มหนึ่งต้นกับสี่หน่อโตๆในกระถาง คุณสุภาฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางคุณสุภาฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง คุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับคุณสุภาคุณสุภากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับฟอร์มสองต้นกับหนึ่ง หนึ่งหน่อโตๆในกระถาง ละอองทรายฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางละอองทรายฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับละอองทรายฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางด่างสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ นางไหมฟอร์มสองต้นในกระถาง นางไหมฟอร์มสองต้นในกระถางนางไหมกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ นางไหมฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ ดาบฟ้าฟื้นฟอร์มห้าต้นในกระถางดาบฟ้าฟื้นกระถางที่หนึ่งฟอร์มห้าต้นในกระถาง ดาบฟ้าฟื้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับดาบฟ้าฟื้นฟอร์มห้าต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบ บาทครับฟอร์มกอกอโตโตกอห้าต้นในกระถาง ดาบฟ้าฟื้นกระถางที่สองฟอร์มห้าต้นในกระถางเช่นกันดาบฟ้าฟื้นฟอร์มกอฟอร์มห้าต้นในกระถาง ดาบฟ้าฟื้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับดาบฟ้าฟื้นกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบ บาทครับ ชินบัญชรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางชินบัญชรกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบ บาทครับชินบัญชรกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ ให้ไปที่ราคาเก้าสิบ บาทครับ ชินบัญชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มใบดกๆชินบัญชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มใบดกๆกัดสีสวยๆชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง มัคควานรังสรรค์ฟอร์มสองต้นในกระถางมัคควานรังสรรค์ป้ายสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง มัคควานรังสรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบ บาทครับมัคควานรังสรรค์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบ บาทครับเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร อัญญาบอนสีมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีหรือ ห้าสิบ นาที วันละหนึ่งคลิปนะครับลูกค้าสามารถเลือก จากหลายๆ อี พี มารวมกันหรือจะทยอยเลือกจาก อี พี ที่พ่อค้าลงประจำวันแล้วค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้อัญญาบอนสีมีเก็บเงินปลายทางสำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ